ไพ่เดทเป็นสัญญาณของการปิดจบเรื่องราวที่ฉุดรั้งเรื่องราวที่ไม่เกิดประโยชน์ เป็นพลังงานของการยุติบทบาทเก่าเพื่อเริ่มต้นบทบาทใหม่ เป็นไพ่ที่ดูเหมือนจะรุนแรง แต่มันแฝงไปด้วยความหมายที่เป็นความหวังใหม่ในชีวิตของเรา เออ ถ้าใครในตอนนี้มีพลังงานตรงกับเดท กำลังเจอในสถานการณ์ที่เรากำลังอยู่ในจุดที่มันวิกฤต แต่วิกฤตนี้มันมีโอกาสริบหรี่อยู่ปลายทาง มันมีแสงอาทิตย์ที่มันในการเริ่มต้นใหม่ แสงแรกของวันอะอยู่ที่ปลายทาง ให้มาฟังกันต่อว่ามีสารใดที่จะส่งถึงคุณ คนที่กำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตนะคะ มีสารใดที่ส่งถึงคุณ เออ เพราะว่าบางทีบางอย่างเราอาจจะต้องการกำลังใจจากไพ่ก็ได้ แป๊บหนึ่งเก็บไพ่ก่อน ไพ่มันร่วงมาเป็น เป็น เป็นตับๆเลย เออ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ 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 มี อ่ะ พี่เขาอยากออกมาสามใบ หืม หกดาบ เป็นการออกจากพื้นที่ที่มันประสาทแดก ไปสู่พื้นที่ที่มันสงบร่มเย็น ประสาทแดกอะไร เดทไง เดท เดท ปสดเลยแต่ละวันเนี่ย The Magician คุณมีศักยภาพเพียงพอที่จะนำพาตัวเองและคนรอบตัว หรือตัวคุณเองตัวคนเดียวก็ได้เนี่ย ไปสู่จุดที่มันแบบจุดสูงสุดในชีวิตของตัวเอง The Magician เป็นไพ่ของคนเก่ง เป็นไพ่ของคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นไพ่ของคนที่ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง เป็นไพ่ของคนที่ต่อยอดตัวเอง ต่อยอดโอกาสในตัวเองได้เสมอ เป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี มันหมายถึงว่าการที่คุณเลือกที่จะจบ move on ไปสู่พื้นที่ของตัวเอง คุณจะได้โชว์ skill ความเป็น Magician ของคุณได้เต็มที่ คุณจะได้งัดมันออกมาใช้ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตตัวเองนั้นเติบโตไปข้างหน้า แล้วสุดท้ายคืออะไร Empress ปลายทาง ปลายทางของมันคือ Empress ที่มันจักรพรรดินีอะ ทุกอย่างคือมงลงทรงบัลลังก์ เออ อาหารการกินไม่ขาดแคลน มีความรักความเมตตาที่แบบดึงดูดเข้าหาตัวเองและเผื่อแผ่คนรอบข้าง การแต่งตัวนี่คือดีเสื้อผ้าหน้าผมคือเลิศ ผู้หญิงผู้ชายก็ใช้พลังงาน Empress เหมือนกัน คือทุกอย่างมันจะเริ่มดูดีขึ้น ดูดีขึ้นจากภายในสู่ภายนอก เออ มันเกิดจากการที่คุณกล้าตัดสินใจละทิ้งอีตัวเดทเนี่ย อีตัวที่มันฉุดรั้งคุณมานานนานละ Death เนี่ย นานเกินกว่าหนึ่งปีละ Death เนี่ย เออ สมควรแล้วที่จะจบ จบได้แล้วนะ จบได้แล้วนะ มีอะไรที่อยากจะต้องที่ต้องการที่ต้องการบอกอีกตอนนี้ไหม เพราะว่ามันเห็นไปถึงปลายทางแล้วไง มันเห็นไปถึงปลายทางของความเป็น Empress แล้วแต่อยากจะรู้ว่า เฮ้ย ระหว่างเนี้ย มันจะเกิดอะไรขึ้นอีก Justice Justice เป็นความเป็นอะไรที่มันอยู่ตรงกลาง เป็นแกนกลาง แล้วก็เป็นความยุติธรรม ความฉลาดหลักแหลม การสมดุล สามเหรียญ เออ สามเหรียญ สามเหรียญการดีลงาน การวางแผนงาน การวางโครงสร้างชีวิต สามไม้ เหมือนคุณจะได้ไปมีโอกาสไปเปิดประสบการณ์ชีวิตนะ เหมือนจะมีโอกาสไปเปิดประสบการณ์ชีวิตในเรื่องของหน้าที่การงานใหม่ๆ การออกไปใช้ชีวิตในพื้นที่ที่มันแบบ มันท้าทาย แต่มันทำให้คุณเติบโต มันท้าทาย แต่มันทำให้คุณเติบโต การตัดสินใจของคุณครั้งนี้ในการที่คุณจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนี้ มันจะนำพาความสำเร็จทางการเงินมาให้คุณจากหน้าที่การงานหลักๆเลย การเงินของคุณจะเริ่มเข้าที่เข้าทางจากงานงานนี้ จากการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้ หลังจากที่คุณนั้นเลือกที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลง มันจะมีโอกาสให้คุณเข้ามาเรียนรู้ รับฟัง รับทราบ แล้วก็ตัดสินใจว่าคุณจะไปต่อกับมันไหม ถ้าคุณตัดสินใจที่จะไปต่อกับมันนะ คุณมีโอกาสทางการเงินที่เข้ามา มีโอกาสที่จะสำเร็จทางการงานด้วยนะคะ สองเหรียญ ชีวิตของคุณต่อจากนี้มันจะเริ่มจัดสมดุลจัด balance ชีวิตตัวเองได้ จากตอนแรกที่คุณเจอสถานการณ์ Death ไม่เชื่อเลยว่ามันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่มันสั่นคลอน ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการเงินก็คือหัวใจของคุณที่มันสั่นคลอนที่มันจะต้องแบบกลับมาสู่แกนกลางของตัวเอง เออ ต่อจากนี้ชีวิตของคุณจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินด้วย มีปัญหาในเรื่องของชีวิตการความเป็นอยู่ด้วย ไพ่ใบนี้มันมาย้ำเตือนประมาณว่า ถ้าคุณเลือกที่จะออกจากพื้นที่เก่าๆ ปิดจบวงจรเก่าๆ คุณจะเริ่มจัดระบบระเบียบชีวิตตัวเองได้ เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น การเงินเริ่มหมุนคล่องขึ้น เริ่มมีเงินเข้ามาให้คุณได้ใช้ได้จ่ายได้สบายมือมากขึ้น สบายตัวมากขึ้น อืม อุ๊ย ไพ่ดีเธอ แล้วปลายทางคือ Empress อันนี้คือแบบอยากจะรู้ในระหว่างทางไง อีกสักใบหนึ่ง ไม่ต้องเปิดต่อแล้ว สิบเหรียญ สิบเหรียญมันหมายถึงว่าคนที่ผ่านช่วงเวลาหลายช่วงเวลาในชีวิตมา เออ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องอายุเท่าไหร่ คุณอาจจะอายุน้อย คุณอาจจะอายุ ยี่สิบ สามสิบ ต้นๆ หรือคุณอาจจะอายุมากแล้ว สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แต่ประสบการณ์ทุกประสบการณ์ที่คุณสั่งสมมานั้น มันนำพาความมั่นคงให้คุณอะกำเนิดเกิดขึ้นตั้งแต่ภายในจิตใจของคุณ แล้วมันก็ขยับขยายไปสู่ภายนอก มันตรงกันกับพลังงาน Empress เลย ก็คือว่า Empress เนี่ยเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง และต้องการเผื่อแผ่ไปสู่คนรอบข้าง สิบเหรียญเหมือนกันเห็นไหม นั่งดูคนรอบตัวมีความสุข เป็นเศรษฐี สิบเหรียญเนี่ย ตำแหน่งของเหรียญที่วางเนี่ยมันเป็นโครงสร้างของต้นไม้แห่งชีวิตของคาบาลา โครงสร้างค่อนข้างมั่นคงสมบูรณ์ สมบูรณ์แบบ มันคืออะไร ชีวิตนี้ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว เพราะว่าอุปสรรคที่ผ่านมามันสั่งสอน มันสั่งสมให้คุณนั้นได้รับสิ่งสิ่งนี้ มันติดตัวคุณอยู่แล้ว เออ แล้วคุณก็เป็นคนที่เป็นพลังงานของ Magician ที่ไม่หยุดยั้งในการพัฒนาตัวเอง ในการต่อยอดตัวเอง ในการเปิดรับโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตตัวเอง เออ นั่นแหละ เฮ้ย แค่การตัดสินใจครั้งนี้ครั้งเดียวของคุณนะ มันทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนระยะยาวเลย ใต้สำรับ The Lover The Lover หมายถึงอะไร หมายถึงทางเลือก The Lover หมายถึงการได้เลือกในสิ่งที่ตรงใจ ตรงเป้าหมาย ตรง passion ของเรา ในสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งคำถามกับสิ่งที่เราจะเลือกอีกต่อไปแล้ว เพราะเราได้ถามใจตัวเองชัดเจนแล้วว่าชีวิตเราต้องการสิ่งนี้จริงๆใช่ไหม ชีวิตเราต้องการเดินเส้นทางนี้จริงๆแล้วใช่ไหมที่เราเลือกเดินไป ชีวิตเราต้องการคนคนนี้ตลอดชีวิตใช่ไหม และ Lover หมายถึงว่าคุณเลือกถูก เพราะว่าไพ่ทั้งหมดนี้มันหมายถึงว่าการที่คุณเลือกทางเดินได้ถูกจริงๆ ขอคำแนะนำจากไพ่ที่มายทำกับครูของมายก่อนนะ Oracle เออ มีสิ่งใดที่จะแนะนำกับคนที่อยู่ในจุดเปลี่ยนใหญ่ในชีวิตบ้าง สายรุ้งแห่งปัญญา เลขสี่อีกแล้วกู เจอเลขสี่กระทำชำเราอีกแล้ว <laughs> สายรุ้งแห่งปัญญา ไพ่หมายเลขสี่ มันเป็นสิ่งที่ไพ่สายรุ้งแห่งสายสายรุ้งคือการเริ่มต้นใหม่ คือเป็นเป็นเป็นแสงแห่งความหวัง เออ มันเป็นเรามันสื่อถึงแบบเวลาเราเห็นสายรุ้งเราจะรู้สึกถึงว่าถึงความโชคดีถึงอะไรที่มันเป็นแบบ มันดูเหมือนเป็นเป็นเหมือนสิ่งที่เป็นปาฏิปาฏิหาริย์ miracle เออ คราวเนี้ยสายรุ้งคือการเริ่มต้นใหม่เหมือนการที่คุณเลือกที่จะอยู่ในกระบวนการของเดทที่คุณกล้าที่จะตัดจบอะไรที่มันแบบไม่ส่งผลประโยชน์ให้คุณเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่นี้มันมาพร้อมกับปัญญา ปัญญาญาณที่คุณนั้นได้เปิดตาในของคุณ ให้คุณได้เห็นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่ามันมาเพื่ออะไร มันมาสอนเราอะไรยังไงแบบไหน เพื่อให้เราเติบโตไปในทิศทางไหน เออ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีสายรุ้งแห่งปัญญา คุณจะไม่เลือกจบเดทค่ะ คุณจะ คุณจะอะไรอาวรณ์กับเดทอยู่ คุณจะไม่จบ คุณจะไม่กล้าออก แต่ไพ่กองนี้สำหรับคนที่กล้าจบกล้าออก เป็นคนที่มีปัญญา เป็นคนที่มีปัญญาที่แบบมันสว่างวาบขึ้นมา ทำให้เราได้รู้ว่าชีวิตเราต่อจากนี้ควรจะอยู่จุดไหน ควรจะไปในทิศทางไหน เออ มีสองทาง จมอยู่กับอีเดทนี่ กับอีกทางนึงก็คือว่าเดินออกมาเพื่อประสบความสำเร็จในชีวิต เลือกเอานะจ๊ะ